เห็ดเหลืองเห็ดมันปูกำลังสิหายากแล้วค่ะพี่น้อง งัดทางงัดพี่น้อง พี่น้อง หญ้าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ทุกฤดูมีความสวยงามในตัวเองนะจ๊ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า อเล็กซ์ เจ้ย Swedish-Thai มื้อนี้พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้เจ้ยมากับคุณแม่ค่ะ คุณแม่สายป่าค่ะพี่น้อง เจ้ยเอารถอีกคันหนึ่งมาค่ะพี่น้อง คันที่เจ้ยเคยใช้เข้าป่าประจำนะคะ คันสีดำ เพราะว่าเหมือนที่เจ้ยบอกไปนะคะ ก่อนหน้านี้ รถคันที่เจ้ยเพิ่งซื้อมาเป็นรถมือสองนั่น กระจกด้านหลังเพิ่นแตกนะคะ ที่ว่าหินกระเด็นมาจากการอะหยังกะเหิน เครื่องตัดหญ้านะคะ เพิ่นตัดไปถืกหิน แล้วมันก็กระเด็นมาถืกรถเจ้ย แล้วก็ช่วงนี้ก็คือต้องเอารถคันอีกคันหนึ่งออก เพราะว่าคันนั้นเอาไปเปลี่ยนกระจกนะคะ พร้อมนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุยป่ากันเลยจ้ะพี่น้อง คือบ่น้อพี่น้องนะ ลองเบิ่งจ้า ลองเบิ่ง สิหมานหรือบ่ สิหมานหรือเปล่าเช้านี้จ้าพี่น้อง อุ้ย พี่น้องจ๋า เบิ่งอันนี้จ้า เห็ดขอนสน เพิ่นเฒ่าแฮงแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่เต็มที่เพิ่นจะขอนสน เกือบเท่าฝ่ามือเจ้ยเลย โอ้ ได้อยู่ตัวละจ้า เอาแหกมานจ้าพี่น้อง ว่ามันสิเบิดแล้ว พอได้หา พอได้อยู่จ้าพี่น้อง กลางเดือนกันยาแล้วจ้า จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ได้อยู่จ้า ได้อยู่ นี่ค่ะ คุณแม่อยู่ไกลๆ พุ้นจ้าพี่น้อง เบิ่งนะคะ เหลืองๆ เต็มพื้น เต็มพื้นหญ้า เป็นเหลืองๆ ของใบไม้นะคะ ใบไม้ร่วงละ เนี่ยค่ะ สีจะประมาณนี้ ป่าเห็ดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจ้า ต้องใช้สายตาเล็ง เพ่งเล็งให้เป็นพิเศษจ้ะพี่น้อง ได้หรือเปล่า ได้ไหม พอได้นะ ได้อยู่จ้ะ โอ้ย ค่อนข้างสิต้องการน้ำมากๆ เลยค่ะ ฝนบ่ตกมาเป็นสัปดาห์แล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ฝนมาเป็นสัปดาห์แล้วจ้ะ อึ๊บ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สายตาเจ้ยต้องทำงานเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่านึงค่ะ แยกแยะสีเห็ดและสีของใบไม้เนาะจ้ะ คุณแม่สายป่าก็เก็บอยู่ข้างเจ้ยนี่แหละจ้ะ มองไป แนมเห็นเสื้อลาวอยู่ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง เห็ดเพิ่นบ่ได้น้ำจ้ะ นี่ค่ะ สีของเพิ่น เบิ่งสีของใบไม้จ้ะพี่น้อง เกิดอยู่ใกล้ๆ กันนี่ ต้องแยกเลยค่ะ อันไหนสีใบไม้ อันไหนสีของดอกเห็ดค่ะพี่น้อง ก็สิปัดทำความสะอาดง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าดอกเห็ดเพิ่นแห้งๆ จ้ะ ปัดออกง่ายค่ะ ฝุ่นเพิ่น ก็สิแตกต่างกับเห็ดช่วงโดนฝนหนักๆ นะคะ ตัวนั้นดอกเห็ดสิงามค่ะ ได้น้ำหนักดี ราคาดี แต่ว่าสิทำความสะอาดค่อนข้างยาก เรียบร้อยค่ะ โอ้โห ประจำเลยจ้ะ ประจำเลย <laughs> เห็ดเพิ่นก็สิมาเกิดหม่องนี้แหละค่ะพี่น้อง เจ้ก็สิมักเจอแต่แบบมาเกิดช่วงที่เบียดๆ กันเนี่ยค่ะพี่น้อง มาแหย่อยู่กันอยู่อีกแล้ว ได้อยู่จ้า เอากองๆ ไว้เนาะ เดี๋ยวเจ๊จะมาตัดขานำก้น ไปเอาดอกข้างๆ กันเลยจ้า เสียงความกรอบของกิ่งไม้ค่ะพี่น้อง บ่ได้น้ำได้ฝนมาหลายหลายมื้อละ เป็นอากาศสายๆ ค่ะ 10 โมงกว่าๆ ของวันหยุด อากาศดีค่ะพี่น้อง ประมาณแบบหน้าหนาวบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อากาศช่วงนี้เย็นๆ 10 กว่าองศาค่ะ เช้าๆ มาเจออีกแล้วค่ะ อากาศดีจ้า อากาศดี ไหนจ้า อันสายอันนี้หลุดไหมจ๊ะพี่น้อง เจ้ยมักเอาคล้องไว้ที่นิ้วนะจ๊ะ มันถนัด อันนี้หลุดแล้วจ้ะ บ่มีแนวคล้องใส่นิ้วมือละ สิจับแบบบ่ค่อยถนัดปานใด แต่ว่าเจ้ยมีอีกตัวหนึ่งค่ะ มีด ซื้อมาเพิ่มอีกเล่มหนึ่งค่ะ มีดเฮ็ดเห็ด เอาไว้หลายๆ ค่ะ เผื่อเห็ดหายเห็ดหล่นในป่า หรือว่าได้เห็ดมาหลายๆ ก็ไว้ซอยกันตัดขายเห็ดค่ะพี่น้องอยู่บ้าน เดินกันขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จ้า อ้าว แจ็คพอตค่ะพี่น้อง เจอมาเจอแบบ โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า สวยงาม สวยงาม โอ้โห พี่น้องจ๋า ได้ว้าวๆ อยู่เด้จ้าพี่น้อง ฟีลว้าวๆ ไหม นั่งปัดทำความสะอาดกันเลยจ้า สีสันสวยงามอยู่ค่ะพี่น้อง เจอมากมากพี่น้อง ความสีเหลืองๆ ทองของเพิ่นนี่ค่ะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นเอิ้น gul นะจ๊ะ gul gul svamp gul บ้านเพิ่นก็คือทองนะคะ สีทอง สีเหลืองของทอง เห็ดสีทอง เห็ด gul svamp นะคะ บางคนภาษาท้องถิ่นฝรั่งเพิ่นเอิ้น ไปต่อเลยจ้ะพี่น้อง เจอถัดมาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใช่ละ ใส่นอ ใส่นอ นี่เด้จ้ะ มีความอยู่ในการปกคลุมของ อหย่างก็เพิ่น หยากไย่แมงมุมค่ะพี่น้อง เบิ่งนะ ธรรมชาติ หยากไย่แมงมุม ปุ๊บ แต่ก็บ่หลุดสายตาเจ้ยจ้ะพี่น้อง บางทีนะ ก็บ่ได้ฟลุกเสมอไปค่ะพี่น้อง ทำมาเจออีกแล้วจ้ะ กลุ่มเล็กๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องจ๋า ตะลุโตนแท้ บ่ได้น้ำ ตะลุโตนจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ถัดกันมานี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็โพดอย่างนี้ เละแล้วจ้ะ เน่าละ บ่ได้ละ เอาเพิ่นไว้ เดี๋ยวไปต่ออีกกลุ่มข้างหน้าเลยจ้ะพี่น้อง ถัดกันมานี่ นี่จ้ะ เหลืองๆ ถ่าเฮาอยู่จ้ะพี่น้อง กลุ่มนี้ ถัดมาไม่ไกลมาก ตามเดิมนะจ๊ะ เจ้ยก็สิขอออกตัวก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เจ้ยสิลักษณะเก็บเห็ดซ้าเด้อจ้ะพี่น้อง อาจจะบ่ถูกใจหลายๆ คนนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้อง เจ้ยถนัดแบบนี้นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เก็บไปคุยไปจ้ะพี่น้อง แบ่งปันความรู้กันไปนำจ้ะ พี่น้อง สีดอกเห็ดกับสีใบไม้ ถ้าบ่เพ่งบ่เล็งนี่ก็บ่เห็นอีหลีเด้อจ้ะ เมื่อกี้เจ้ยเดินกายไปแล้วเด้อจ้ะ <laughs> มีความสงสัยก็เลยลองก้มเบิ่งใหม่ สีแบบ เนี่ยจ้า เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ก็มีความสวยงามอยู่ค่ะ ดอกจะแห้งๆ ขาดน้ำฝน กันยายนแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วจ้า เจ้ยมักฤดู ทุกฤดูค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีความสวยงามในตัวนะคะ ในแต่ละฤดู อย่างเช่นฤดูหิมะเนาะค่ะ ในความหนาวเหน็บของหิมะ มันก็มีความงามของสีขาวๆ ค่ะพี่น้อง สีขาวปกคลุมของหิมะนะคะ ฤดู อย่างเช่นฤดูตอนนี้ก็คือ ฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ ในความงามของใบไม้ร่วงก็คือ สีสันค่ะพี่น้อง สีสัน สีส้ม สีเหลือง สีเขียวๆ ความหลากหลายของใบไม้เนาะค่ะ ของสีใบไม้ที่เริ่มจะร่วงโรยเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกฤดูมีความสวยงามในตัวเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ต้องปรับตัวเฮาให้ได้เข้ากับสภาพภูมิอากาศเนาะค่ะ อย่างช่วงนี้หนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นยามเช้าๆ เดินทางออกจากบ้านไปเข้าป่าเห็ด เดินออกกำลังกาย เฮาก็ต้องวอร์มร่างกายเฮา ดื่มเครื่องดื่ม พกพาเครื่องดื่มอุ่นๆ เนาะค่ะพี่น้อง อย่างเช่นเข้ามาในป่าเนี่ย เจ้ยก็ต้มกาแฟเข้ามากินนำจ้ะพี่น้อง เสื้อผ้าเฮาก็เตรียมแบบที่แบบให้ร่างกายเฮาอบอุ่นค่ะพี่น้อง เฮาจะได้แข็งแรงนะคะ บ่มีไข้ บ่มีหวัดนะจ๊ะพี่น้อง ไหนจ้า อันนี้เพิ่นสิเกิดอยู่ตรง กอหญ้าค่ะพี่น้อง เราต้อง แหวกแหกกอหญ้าค่ะพี่น้อง แล้วก็ดึงแบบระมัดระวังค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้ ความคมของใบหญ้าเนาะค่ะ เฮ็ดให้กลีบดอก ดอกเห็ดเฮา แตกเสียหายไปนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ มื้อนี้รถคือแล่นดูแท้พี่น้อง เสียงรถแล่นบึมๆ อยู่จ้าข้างหลังเจ้ย บ่เหงาจ้า บ่เหงา อุ้ย ดอกนี่มาเบียดอยู่ข้างอัน ข้างโขดหินพี่น้อง ได้แล้วจ้า เกือบแม่นเดินกายจ้ะพี่น้อง เกือบแนมบ่เห็นเพิ่น สีเพิ่นนี่แบบ โอ้โห สีกลมกลืนกับ ใบไม้ฤดูร่วง สีเพิ่นกลมกลืนกับใบไม้ช่วงนี้เลยค่ะ งัดทางงัดพี่น้อง ได้แล้วจ้า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะพี่น้องจ้า อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจ้า บ้านเฮาก็สิตอนนี้ กำลังสิปลายฝนต้นหนาวบ่ค่ะ ทางบ้านเฮาเดือนกันยา จักหน่อยก็สิ ลมหนาวเกี่ยวข้าวเนาะจ้า ลมหนาวลมเกี่ยวข้าว จักหน่อยก็สิเป็นฤดูกาลฤดูเกี่ยวข้าวบ่จ้า ทางบ้านเฮา ทางชาวนา สวีเดนนะคะ เกษตร ทาง ชาวเกษตร ชาวสวนของทางสวีเดน ตอนนี้เพิ่นกะ เริ่มจะเป็นฤดูกาลสุดท้าย เกือบจะท้ายสุดแล้วค่ะ ในการ อิหยังเขาเอิ้น เฮ็ดการเกษตรเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าจักหน่อยกะ เข้าฤดูหนาว เดือนประมาณ พฤศจิกา บางทีหิมะเพิ่นมาเร็วนะคะ พฤศจิกานี่เพิ่นก็มาแล้ว พฤศจิกา ธันวา หิมะมา ก็สิมีผลกระทบกับเกษตรกรค่ะพี่น้อง ปลูกมันฝรั่ง ปลูกพืชผลทางการเกษตรก็สิปลูกยากค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยช่วงนี้ก็สิเป็นถือว่าเกือบจะท้ายๆฤดูกาลในการ เฮ็ดการเกษตรของชาวสวีเดนแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนที่หิมะกำลังจะมานะคะ ได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง แหกหมานอยู่จ้า ถัง 20 ลิตรวันนี้สิเต็มหรือเปล่า ดอกนี่งามจ้ะพี่น้อง เพิ่นหลบอยู่ใต้กอมอสค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ใส่ละ นี่จ้ะ สมบูรณ์มากเลย โอ้โห เบิ่งแหน่ เพิ่นซ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ถัดกันมา ถัดกันมา อันนี้เริ่มสิอาการร่อแร่แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ เราไปตัดขากันนะจ้า ตัดขากันเลยจ้า ตัดทำความสะอาดตามเดิมค่ะพี่น้อง เอาให้สะอาดที่สุด เท่าที่จะสะอาดได้ จะได้บ่ได้ไปเปลืองแฮงนั่งปัดนั่งทำความสะอาดอีกอยู่บ้านนะคะ บ่ได้น้ำของเพิ่นนะคะ ความเฒ่าความเหี่ยวแล้ว ตัดออกเลยค่ะ ได้ค่ะพี่น้อง เจได้มาเจออีกกลุ่มเล็กๆค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ เห็ดมาเบียดอยู่ค่ะพี่น้อง เจเห็นคือเก่า เอาไปนำจ้า ลักษณะตรงนี้จะโดนแดดเลี่ยมากๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ สังเกตได้จ้ะนี่ <laughs> แดดเลียแล้ว บ่ได้น้ำได้ฝน จ้า ถัดมา ถัดมา งามอยู่จ้ะพี่น้อง มีความชุ่มของดอกเห็ดอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้รถแล่นดีเนาะพี่น้อง <laughs> ขนาดเป็นวันหยุดเด้อค่ะนี่ สงสัยเพิ่นขี่รถเข้าไปในเมืองกัน ฝรั่ง ฝรั่ง วันหยุดก็ออกหาขี่รถเข้าไปในเมืองค่ะ ไปกินกาแฟ ไปเดินห้าง ได้แล้วจ้า สวยงามจ้า เราจะตัดขาเลยจ้า ถนนเส้นนี้รถเที่ยวดีจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่มีความเงียบเหงาค่ะพี่น้อง เดินเก็บเห็ด นั่งเฮ็ดเห็ด ฟังเสียงรถเสียงลา ขับผ่านไปผ่านมาค่ะพี่น้อง มีพิทากด้วย พิทากจ๋าอยู่ในป่านะจ๊ะ บ่ต้องตามเจ้ยเข้าไปในเมือง ดอกนี้มีความสวยค่ะพี่น้อง สมบูรณ์มากเลยค่ะ พี่น้อง มาเจองานหินอีกแล้วค่ะ ซ่อนอยู่ใต้กอหญ้าอีกแล้ว ถัดมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง มองเหมือนบ่มีหยังนะคะพี่น้อง แต่เบิ่งค่ะนี่ โอ้ย แหวกกอหญ้า กอหญ้าขึ้นค่ะพี่น้อง เป็นงานที่ต้องทำความสะอาดกันหนักเลยค่ะพี่น้อง ลักษณะเก็บไว้กินเองดีกว่าพี่น้อง ดอกเพิ่นบอบช้ำมากเลยค่ะ ขายบ่ได้แล้วค่ะนี่ กินเองค่ะพี่น้อง ถัดมาจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ มานี่จักหน่อยค่ะพี่น้อง งานแหกกอหญ้าก็ตามมาอีกแล้วจ้า เจ้ยเห็นอีกอยู่ ถัดไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวละ แหมพี่น้องจ้า แล้วก็มาแหย่อยู่ดีดีเลยจ้าพี่น้อง เลย งามเลยจ้ะ สวยงามอยู่ เดี๋ยวเฮาก็เอามากองๆ กันไว้ ค่อยตัดขาทีหลังจ้า ง่ายแล้วจ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ สวยงามจ้ะ ได้ ได้ ถัดกันมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง ลักษณะ <laughs> กำลังเป็นหนุ่มค่ะ เป็นดอกอ่อนๆ ค่ะ กำลังงาม ดอกกลางแล้วค่ะ ดอกขนาดกลาง ใช้ได้จ้ะ กองๆ รวมกันไว้จ้ะ เดี๋ยวเจ้ยจะตัดขาทีหลังแล้วจ้ะ อื้อหือ พี่น้อง สวยๆ มาหม่นอยู่จ้ะพี่น้อง มาแอบมาซ่อนเจ้ย สวยอยู่จ้ะ มาเจอเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง ลักษณะคุณแม่สายป่าเดินผ่านค่ะพี่น้อง เพราะเราเก็บอยู่ข้างหน้าเจ้ยนี่เอง เหมือนเราเดินผ่านค่ะพี่น้อง ตรงนี้มันเป็นลุ่มๆ จักหน่อยค่ะ บ่สังเกตดีๆ ก็บ่ค่อยเห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห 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 จ้า เห็นสายเลยจ้า ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ไหม เพิ่นถาม <laughs> เพิ่นย้านเฮาบ่ได้เห็ดจ้ะพี่น้อง คุณแม่ ได้อยู่จ้า ได้ตรงที่แม่เดินผ่านนี่แหละ <laughs> อันนี้ลูกเพิ่นค่ะ น้อยๆ กำลังสิขึ้นค่ะ ปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ น้อยๆ หมู่นี้ อันนี้พอเอาไปได้อยู่จ้ะ ดอกขนาดนี้เอาไปได้อยู่จ้ะ โอ้ย กล้องเจ้ยคือบ่จับน้อจังหวะนี้ จะได้หลายอยู่ กองๆ ไว้เนาะจ้ะ เอาที่สิเก็บซ่าแท้ มันบ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะ เก็บมือเดียว เก็บซ่าก็ไปตามซ่าเนี่ยจ้ะพี่น้อง ใจเย็นๆ เนาะจ้ะ โอ้ อีกกลุ่มหนึ่งเลยจ้า ว่าไงพี่น้อง กองๆ ไว้ กองๆ ไว้ อื้อหือ นี่งามเลยจ้ะพี่น้อง มีแอบซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้โห ดอกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เจ้ยนึกว่าเป็นดอกน้อยๆ อื้อหือ นี่ขาเพิ่นค่ะ แม่มันนี่ อ๋อ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ มีสองดอก เจ้ยว่ามันดอกเดียวกันซะเด้ ได้อยู่จ้า อันนี้ดอกน้อยเพิ่นจ้า โอ๊ย แม่มันนี่บ่ได้ตั้งใจ ว่าสิเอาให้เบิ่งจ้า ว่าสิบอกว่าปล่อยเพิ่นไว้ หลุดติดมือมานำเสยเลย ได้อยู่จ้า เดี๋ยวตัดขาจ้าที่นี่ โอ้แม่พี่น้องเพิ่นมาแหย่อยู่จ้า อยู่ผู้เดียวก็อยู่เป็นแล้วบ้างนะ <laughs> เอาไปด้วย โอ้ มีอยู่จ้า มีอยู่ ลักษณะ มาหลีอยู่จ้ะพี่น้อง หนึ่งดอกจ้ะ เอาไปร่วมกัน ป่าเห็ดป่านี่รู้สึกแบบ มีอิหยังเขาเอิ้นเห็บค่ะพี่น้อง เห็บที่เพิ่นมักเกาะกินเลือดของตัวกวางมูสนะคะ แต่ว่าเจ้ยฉีดยาแล้วเด้อค่ะ มันสิมีวัคซีนสำหรับคนที่มักเข้าป่านะคะ มีวัคซีน มีอยู่สี่เข็มนะคะ เจ้ยฉีดได้สามเข็มค่ะ เข็มที่สามนี่จะครอบคลุมได้ 4 ปีค่ะ พอหลังจาก 4 ปีผ่านไป ค่อยไปฉีดเอาเข็มสุดท้ายเนาะค่ะ เข็มที่สี่ วัคซีนตัวนี้จะป้องกันอิหยังเนาะเขาเอิ้น เป็นเห็บที่อันตรายนะคะ ที่อยู่ในป่า บางคนน่ะ แพ้พิษเห็บตัวนี้ก็คือ ป่วยแฮงเลยค่ะ อย่างที่เจ้ยเห็นอยู่ลักษณะนี้จะเป็นอีกเห็บประเภทหนึ่งค่ะ ซึ่งบ่ได้ร้ายแรงเหมือนตัวที่ต้องใช้วัคซีนป้องกันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นหลายแฮงค่ะ ลักษณะว่า ป่านี่อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีกวางมูส แต่ว่าเพิ่นบ่ออกมาให้เฮาเห็นดอกค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ยินเสียงเฮาย่างกวกกากกวกกาก ฮ้องเอิ้นกันในป่า เพิ่นก็บ่ออกมาแล้วจ้ะ ป่านี่รู้สึกว่าเห็บหลายค่ะพี่น้อง บางทีเฮากลับไปถึงบ้านต้องอาบน้ำเลยเด้อค่ะ อาบน้ำสระผม ถ้าบ่ได้ใส่หมวกใส่หยังมา เห็บที่มันเกาะ เห็บนำตัวสัตว์นะคะ ตัวกวางมูส ก็ต้องสังเกตดีๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้เจ้ยนั่งถ่าอีแม่ค่ะ ลาวเอากระป๋องมาถิ่มไว้ค่ะ ข้างรถ แล้วลาวก็ย่างไปทางใดบุ เห็นแต่กระป๋องค่ะ บ่เห็นคน เจ้ยกะได้ประมาณ 7 ลิตรค่ะ ถัง 20 ลิตร ได้แค่ 7 ลิตรค่ะ เดินเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง นั่นคือหมายถึงบ่งบอกให้รู้ว่า เห็ดเหลืองเห็ดมันปูกำลังสิหายากแล้วค่ะพี่น้อง เข้าฤดู ต้นฤดูหนาวแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง เดี๋ยวจักหน่อยกะ เอามายังนี่ มันคือหวัดแท้แม่นบ่ พารานอยด์ค่ะพี่น้อง บ่แม่น เดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นฤดูใบไม้ พอร่วงแล้วนะคะ จักหน่อยก็ November พฤศจิกา ธันวา หิมะก็มาแล้วจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ที่เจ้ยบอกไปคือ การสังเกตหาดอกเห็ดมันปูนี่แบบ สีเหลืองๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง หายากมากเลยค่ะ มองในพื้นป่า เพราะว่าลักษณะสีสันเพิ่นจะเหมือนใบไม้ที่ร่วงลงมาแล้วนะคะ เจ้ยนั่งถ่าอีแม่จักคราวจ้ะพี่น้อง กินกาแฟถ่าลาว ลิโพลาวดีดจ้ะพี่น้อง ย่างอีกแล้ว เอากระป๋องมาวางไว้ ย่างอีกแล้ว
ใหญ่มันมีปีก แต่ถ้าเป็นตัวเห็บอะ ปีกขามันไม่เยอะ จำไว้นะ ไอ้ที่ขามันเยอะ ไอ้นั่นถ้ามันลงกัดไปนี่เราจับมันไม่ได้หรอก
ไอ้ที่เราไปฉีดวัคซีน
เออ นั่นน่ะ